แซวภรรยาไม่แผ่วสำหรับบอยอนุวัฒน์ที่มักจะนำเรื่องราวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความเจี๊ยบของศรีภรรยาเจี๊ยบพิจิตรามาแฉมาโพสต์ให้แฟนๆอมยิ้มอยู่บ่อยครั้ง โดยล่าสุดได้โพสต์ข้อความบทสนทนาว่าด้วยชื่อของไบร์ท วชิรวิชญ์ที่สาวเจี๊ยบได้สอบถามคุณสามีอย่างตั้งอกตั้งใจมั่นใจว่าวันก่อนไปเตะบอลเจี๊ยบก็ถามว่าเจ เดี๋ยวนี้น้องไบรท์พระวิรชิตเขาไม่มาเตะบอลแล้วเหรอผมใครนะเจ ก็น้องไบรท์วิชิรพิษอ่ะผมแคร้ไม่รู้จักงงหนักเจโอ้ยช่างเหอะและตอนนี้กูจำชื่อจริงของไบรท์จริงๆไม่ได้ละงานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแซวเจี๊ยบพิจิตรากันยกใหญ่เช่นคำถามแรกยกมือสาธุเลยความเจี๊ยบไม่แผ่วชื่อแรกพระเตะบอลไม่ได้นะคุณเจี๊ยบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความเจี๊ยบเริ่มงงด้วยหลักถาม Google แปลบกขอยื่นไม้สำบายแป๊บความพี่เจี๊ยบนั้น